สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้จะมาเรียนในวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการหาครนทั้งโดยวิธีแยกตัวประกอบและวิธีหารสั้น วันนี้จะเรียนทั้งสองวิธีเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ โจทย์บอกว่าจงหาครนโดยวิธีการแยกตัวประกอบของ เก้า และ สิบสอง วิธีการทำนักเรียนทำได้ตามปกติ แยกตัวประกอบ แยกก็คือแตก แตกด้านล่าง แตกกิ่งออกมา เลขอะไรคูณกันได้เก้าค่ะนักเรียน สาม คูณ สาม เช็คคำตอบก่อน สาม เป็นจำนวนเฉพาะไหม เป็นวงกลม เป็นวงกลม หมดแล้ว เสร็จ เหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมนะ ต่อมา สิบสอง บ้าง สิบสอง เลขอะไรคูณกันได้ สิบสอง หก คูณ สอง หก เป็นจำนวนเฉพาะไหม ไม่เป็น สอง เป็น หก เมื่อหกไม่เป็น หก ก็แยกแตกกิ่งออกมา ต่อมาเลขอะไรคูณกันได้หกลูก สอง คูณ สาม เช็คคำตอบหน่อย สอง เป็นจำนวนเฉพาะและ สาม ก็เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะนั้นหมดแล้ว วิธีการจะนำเลขมาใช้ เราจะเอาเลขที่เราวงกลมมาใช้ อย่าลืมนะ เพราะฉะนั้น อ่ะ เรามาเขียนในคำตอบว่า เก้า เท่ากับได้เลขอะไร สาม คูณ สาม ได้เก้า สิบสอง สิบสอง เอาเลขที่เราวงกลม เอาเฉพาะเลขที่เราวงกลมและเรียงจากน้อยไปมาก น้อย สอง มีสองตัว สาม หนึ่งตัว ก็จะได้ สอง คูณ สอง คูณ สาม นะคะ ทีนี้เราหาคู่ที่เหมือนกันทั้งข้างบนและข้างล่างจับคู่กันเหมือนเดิม เลขไหนที่มีซ้ำกัน เราก็วงหนึ่งวง ทีนี้ ครนเนี่ย วิธีการจำให้นักเรียนจำที่คอควายนะ คอควายเป็นยังไง ให้จำว่า ให้จำว่าคอควายใจดี เมื่อใจดีปุ๊บหมายความว่าอะไร ไม่มีเพื่อน ก็เอาลงมาตอบได้ นักเรียนจำนะคะ ไม่มีเพื่อนดึงมาตอบได้ วิธีการทำทำยังไง เรียงเลขเหมือนเดิม ไม่ต้องวงกลมแบบคุณครูนะ ไม่ต้องติ๊กแบบคุณครู อันนี้คุณครูโยงเส้นให้ดู สอง เธอไม่มีเพื่อน ฉันให้เธอตอบได้ ชักสองลงมา ใส่เครื่องหมายคูณทุกครั้ง สองตัวนี้ไม่มีเพื่อน ชักลงมา สามตัวนี้ไม่มีเพื่อน ชักลงมาหนึ่งตัว และสามตัวนี้เธอจับคู่เธอมีเพื่อน หนึ่งวงเหมือนเดิมใช้หนึ่งตัว แค่นี้เอง เพราะฉะนั้นสรุปตอบนักเรียนดู นักเรียนจะได้ยกกำลังหน่อย เราเรียนแล้ว เลขสองมีกี่ตัวคะ เลขสองมีสองตัว เพราะฉะนั้นแปลว่า สอง ยกกำลัง สอง คูณ เลขสามเรามีกี่ตัว สามมีสองตัวก็สามยกกำลัง สอง แบบนี้ก็ได้ หรือ คูณเลขกัน สอง สอง สี่ สี่ สาม สิบสอง สิบสอง สาม สามสิบหก เพราะฉะนั้นหรือมีค่าเท่ากับ สามสิบหก นักเรียนดูได้จากในหนังสือในตัวอย่างเห็นไหมคะ ในตัวอย่างหน้า สี่สิบสอง เท่ากันเลย ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้า สามสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาทำแบบฝึกหัดหน้า สามสิบ ไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูช่วยทำค่ะ โจทย์บอกว่าให้นักเรียนหาคอรนอของจำนวนนับที่กำหนดให้โดยวิธีการแยกตัวประกอบ แยกตัวประกอบก็คือแตกกิ่งออกไป มี สาม กับ สิบสอง ใช่ไหมคะนักเรียน นักเรียนดูที่ สาม สาม เนี่ยมันเป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้ว มันไม่สามารถแยกตัวประกอบได้แล้ว เพราะฉะนั้นมันตัวประกอบของมันก็คือ สาม เลยนะคะ เราก็ไปทำที่ สิบสอง แยกออกมา สอง กิ่ง สิบสอง เลขอะไรคูณกันได้ สิบสอง ลูก หก คูณ สอง เช็คจำนวนเฉพาะ หก ใช่จำนวนเฉพาะไหม ไม่ใช่ นักเรียนก็แตกออกไป สอง ใช่จำนวนเฉพาะไหมคะ สอง ใช่จำนวนเฉพาะ นักเรียนก็วงกลม ต่อไป หก เลขอะไรคูณกันได้ หก สาม คูณ สอง ใช่ไหมลูก อ่ะ ต่อมาเช็ค จำจำนวนเฉพาะได้ไหมคะ อ่ะ ทบทวน สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า อันเนี้ยที่ใช้บ่อยเลย เนาะ สาม ใช่จำนวนเฉพาะก็วงกลม และ สอง ใช่จำนวนเฉพาะก็วงกลม เพราะฉะนั้นหมดแล้ว เราก็มาสรุปเขียนว่าตัวประกอบของ สาม เท่ากับ สาม มีตัวเดียว เพราะ สาม คือจำนวนเฉพาะ ตัวประกอบของ สิบสอง เท่ากับเรียงเลขจากน้อยไปหามาก สอง คูณ สอง คูณ สาม พอเรียงเลขเรียบร้อยแล้ว สิ่งต่อไปก็คือนักเรียนจะต้องวงกลม ตัวที่เหมือนกันทั้งข้างบนและข้างล่าง ตอนนี้มีเลขเดียวคือเลขสาม ก็วงกลม แค่นี้เอง เสร็จแล้ว ต่อไปสรุปตอบ ครน.ของ สามและสิบสองคือ นักเรียนดูวิธีการสรุปคำตอบของคุณครูนะคะ คุณครูจะโยงเส้นให้นักเรียนดูว่าเลขที่ดึงมาคืออะไร แต่นักเรียนไม่ต้องโยงแบบคุณครูนะ นักเรียนเขียนเฉพาะตัวเลขได้เลย จำไว้ว่า ครน.คอควายใจดี ไอ้คอควายเนี่ยมันใจดี เมื่อมันใจดีนั่นแปลว่า มีเพื่อนที่วงกลมก็ได้ หรือไม่มีเพื่อนก็ดึงมาก็ได้ ดึงมาได้ ไม่ใช่ก็ได้ ดึงมาได้ อ่ะ ดูวิธีการทำ เช่น สองตัวนี้ไม่มีตัวให้วงกลม ไม่มีเพื่อนข้างบน ทำไง ดึงมาตอบ หนึ่งตัว ใส่เครื่องหมายคูณ ต่อมา สองตัวนี้ก็ไม่มีเพื่อนที่วงกลมข้างบนเหมือนกัน ทำไง ดึงออกมา ไม่มีเพื่อนก็เอา หรือสามมันมีเพื่อน มันวงกลมไว้ ทำไง หนึ่งวงใช้หนึ่งตัวเหมือนเดิม เหมือนตอนที่เราหาหอรอมอ โอเคไหม เพราะนั้นแบบนี้ได้คำตอบแล้ว เราโชว์ความเก่งหน่อย เราเรียนเรื่อง เลขยกกำลังและ นักเรียนดู สอง มีด้วยกัน สองตัว สอง สองตัวแปลว่า สอง ยกกำลัง สอง คูณ สาม มีตัวเดียวเขียน สาม อย่างเดียว ได้อีกคือหรือ นักเรียนใช้วิธีการคูณเลขให้เรียบร้อย สอง สอง สี่ สี่ สาม สิบสอง เพราะนั้นหรือตอบเท่ากับ สิบสอง ได้แล้วค่ะ ข้อหนึ่ง ต่อไปนะคะ คุณครูช่วยทำอีกข้อหนึ่งคือข้อหก เป็นเลขสามตัวบ้าง นักเรียนดูวิธีการทำเหมือนเดิม แยกตัวประกอบของ สิบสี่ สี่สิบสอง และ ห้าสิบหก ไป แยกตัวประกอบ เลขอะไรคูณกันได้ สิบสี่ ลูก เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด เป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง เจ็ด เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว สอง ก็เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เพราะฉะนั้น นักเรียนก็เอามาใส่รอไว้ได้เลย สิบสี่ เอาใหม่นะ สิบสี่ เท่ากับ สอง คูณ เจ็ด ต่อมา อ่ะ ขอพื้นที่หน่อย ต่อมา สี่สิบสอง บ้าง สี่สิบสอง แยกตัวประกอบ เลขอะไรคูณกันได้ สี่สิบสอง เจ็ด หก สี่สิบสอง ก็ เจ็ด คูณ หก เจ็ด เป็นจำนวนเฉพาะละวง หก ยังไม่เป็นก็แยกออกไป เลขอะไรคูณกันได้ หก ลูก เลข สาม คูณ สอง สาม เป็นจำนวนเฉพาะยังคะ เป็น และ สอง ก็เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว หมดแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็มาสรุปใส่คำตอบไว้ได้เลย เรียงเลขให้เรียบร้อย คุณครูเน้นย้ำทุกครั้งนะคะ เรียงเลขจากน้อยไปหามากทุกครั้งก็จะได้ สอง คูณ สาม คูณ เจ็ด โอเคนะ ต่อไป ห้าสิบหก บ้าง เลขอะไรคูณกันได้ ห้าสิบหก เจ็ด แปด ห้าสิบหก เนาะ อ่ะ ก็ใส่ เจ็ด คูณ แปด เจ็ด เป็นจำนวนเฉพาะแล้ววงกลม แปด ยังไม่เป็นก็แตกออกไปใหม่ เลขอะไรคูณกันได้ แปด สี่ คูณ สอง ไง สี่ ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ นักเรียนก็แตกออกไป สอง เป็นจำนวนเฉพาะแล้วก็วงกลม ต่อไปเลขอะไรคูณกันได้ สี่ ก็ สอง คูณ สอง ได้ สี่ หมดแล้ว โอเคไหม ต่อมาเรียงเลขใส่คำตอบให้เรียบร้อย ห้าสิบหก เท่ากับ เรียงเลขนะ น้อยไปหามาก สอง น้อยสุด สอง มีสามตัว ก็ สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ ตัวที่เหลือคือ เจ็ด อ่ะ โอเค คุณครูขอลบฝั่งนี้ออก ทีนี้วิธีการทำวิธีต่อไป นักเรียนต้องดูเลขที่เหมือนกันทั้งสามบรรทัด เลขที่เหมือนกันมีสอง มีเจ็ด หมดแล้วที่เหมือนกันทั้งสามบรรทัด โอเคไหม เพราะฉะนั้น ตอบ คอรนอ ของ สิบสี่ สี่สิบสอง ห้าสิบหก คือ วิธีการตอบนักเรียนก็ต้องเรียงเลขด้วยเลขน้อยสุด คือเลขสอง ก็ไปเช็คที่เลขสองก่อน เลขสองในวงกลมมีหนึ่งตัว ใส่สอง สองที่อยู่ข้างนอกที่ไม่มีเพื่อนมีสองตัว ก็ใส่สองอีกสองตัวแบบนี้ โอเคไหมคะ เลขสองหมดแล้ว ต่อไปเลขสามบ้าง สามไม่มีเพื่อนเลย ใช้ดึงไหม ใช้ ดึงมาตอบได้ สาม หนึ่งตัว สามหมดแล้ว เราก็วงกลมในของเลขเจ็ด หนึ่งวงใช้กี่ตัวลูก หนึ่งวงใช้หนึ่งตัว เพราะฉะนั้นใส่เจ็ด คำตอบจะได้แบบนี้ โอเคไหม อ่ะ เหมือนเดิม หรือ สอง มีกันกี่ตัวคะ สอง มีกันสามตัวก็จะได้สองยกกำลัง สาม คูณ สาม คูณ เจ็ด เอาตอบแค่นี้พอ เอาแค่สองตัว พอเลข เลขมันเริ่มเยอะ จริงๆเราไม่จำเป็นต้องคูณเป็นคำตอบออกมาก็ได้นะคะ เราก็ตอบแค่แบบนี้ก็ได้นะ หรือ อ่ะ เท่ากับก็ได้ สอง สอง สี่ สี่ สอง แปด แปด สาม แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ คูณ เจ็ด ได้ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เพราะนั้นใส่ หนึ่งหกแปด เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ ทำแบบฝึกหัดหน้า สามสิบเอ็ด ค่ะ ต่อมานะคะ แบบฝึกหัดหน้า สามสิบเอ็ด คุณครูช่วยทำสองข้อเหมือนเดิม โจทย์บอกว่าจงหาคอรนอของจำนวนนับโดยวิธีการหาร วิธีการหารเหมือนการหาหรมเลยนะ เราจะใช้จำนวนเฉพาะเท่านั้นมาใช้ในการหารใส่ตัวข้างหน้า วิธีการทำใส่ สี่ กับ แปด ไว้ตรงกลางนะคะ ข้างหน้าโค้งๆเหมือนเดิม ข้างล่างขีดเส้นด้วยไม้บรรทัดให้เรียบร้อย เลขที่จะเอามาใช้จะต้องเป็นจำนวนเฉพาะเท่านั้น นักเรียนจำทริคที่ครูให้ไว้ได้ไหม ถ้าเป็นจำนวนคู่ ถ้าเป็นเลขคู่ ถ้าเป็นคู่ อ่ะ คุณครูเขียนไว้ตรงให้ตรงนี้ ถ้าเป็นเลขคู่ ใช้แม่สอง อะไรก็แล้วแต่ สาม หก เก้า ที่ลงท้ายด้วยเลข สาม หก เก้า เราจะใช้แม่สาม ลงท้ายศูนย์กับห้า เราจะใช้แม่ห้า เลขอะไรที่มีเหมือนเหมือนกัน สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สามสิบสาม เราจะใช้แม่สิบเอ็ด ประมาณนี้ จำได้เนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาลองทำกัน สี่กับแปด นักเรียน สี่กับแปด สี่กับแปด อยู่ในไหน อยู่ในจำนวนคู่ใช่ไหมคะ เพราะนั้น สี่ และ แปด เป็นเลขคู่ เราก็จะใช้แม่สอง นักเรียนก็เอาแม่สองมาใส่ข้างหน้าเหมือนเดิม สองอะไรได้สี่ สอง สอง สี่ สองอะไรได้แปด สอง สี่ แปด อ้าว เจอเหมือนเดิม สองกับสี่เป็นเลขคู่อีก ก็ใช้แม่อะไรอีกลูก ใช้แม่สอง ข้างหน้าโค้งๆ ข้างหน้าเป็นโค้งๆนะ ข้างหน้าโค้งๆ ข้างล่างใส่ขีดด้วยไม้บรรทัด เจอเลขคู่ก็ใช้แม่สอง สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ ทีนี้เมื่อมันเป็นคอรนอ ปกติถ้าเราเจอหอรมอเนี่ย ถ้าเราเจอเลขหนึ่ง เราจะหยุดทันทีใช่ไหม เมื่อมันเป็นคอรนอ เหมือนเดิม สิ่งที่นักเรียนต้องจำ นักเรียนจำที่คอควาย คอควายเป็นไง คอควายใจดี คอควายใจดีหมายความว่า เจอหารได้เพียงหนึ่งตัวก็ได้ หารได้ทั้งสองตัวก็ได้ หารจนกว่าทุกตัวจะเหลือเลขหนึ่ง จำให้ดีนะคะ คุณครูเขียนให้ตรงนี้ หารจนกว่า ทุกตัว จะเท่ากับหนึ่ง อย่างโจทย์ข้อนี้มีกันสองตัว สองตัวต้องเหลือแค่เลขหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่างข้อเนี้ย หนึ่งอันเนี้ย หมดแล้ว เหลือข้างล่าง ข้างหลังก็คือเลขสอง เรียนดูนะ เราก็ดูที่เลขสองข้างหลัง จะทำยังไงให้มันหมด ก็คือหารจนกว่าตัวหลังจะหมด สอง แม่อะไรที่หารสองได้ สอง เจอสอง สองเป็นเลขคู่ใช่ไหมคะ เพราะอันนั้นก็ใช้แม่สอง ในการหาร อันแรก สอง อะไรได้หนึ่ง หนึ่งเนี่ยมันหมดแล้ว เราชักหนึ่งลงมาได้เลย หารตัวต่อไป สอง อะไรได้สอง สอง หนึ่ง สอง จบ เพราะว่าทุกตัวเป็นหนึ่งแล้ว ตามที่คุณครูบอก โอเคไหม ทุกตัวเป็นหนึ่ง ครบทุกตัวแล้ว คือจบแล้ว เวลาตอบ เราจะใช้ตัวข้างหน้ามาตอบเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น คอรนอของ สี่กับแปด คือ อ่ะ ดูวิธีการตอบ นักเรียนไม่ต้องวงกลม คุณครูวงกลมให้ดูว่าคำตอบเราเอามาจากข้างหน้าตรงนี้ เราเอาข้างหน้ามาใส่เป็นคำตอบ เพราะฉะนั้นคำตอบที่นักเรียนจะได้คือ สองคูณสองคูณสอง หรือ สอง ยกกำลังสาม เอาตอบแค่นี้ สองอย่าง แค่นี้พอค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูที่ข้อหก คุณครูช่วยทำที่ข้อหก หก แปด และ สามสิบหก อ่า ก็เหมือนเดิม เขียน หก แปด สามสิบหก ข้างหน้าโค้งโค้ง ข้างหลังขีดยาว มีสามตัวก็แสดงว่า หาเลขที่หารทั้งสามตัวจนกว่าจะเหลือเลขหนึ่ง เหมือนเดิม โอเคไหม หารจนกว่าทุกตัวจะเหลือเลขหนึ่ง อันนี้คือสิ่งที่นักเรียนต้องจำนะ มาดูวิธีการทำ หก แปด สามสิบหก เป็นเลขคู่ ค่อยๆทำ เลขคู่ใช้แม่ สอง สอง สาม หก สอง สี่ แปด หารทีละตัวได้ สอง หนึ่ง สอง เหลือเศษหนึ่ง กลายเป็น สิบหก โอเคไหมคะ สองอะไรได้ สิบหก สอง แปด สิบหก อ่า ได้แบบนี้ ต่อมาก็หารต่อ จำให้ได้ว่าคอควายใจดี เมื่อคอควายใจดีจะหารหนึ่งตัวก็ได้ หารได้ทั้งสองตัวก็ได้ หรือหารรวบสามตัวแบบข้อแบบบรรทัดเมื่อกี้ก็ได้นะ มีสาม มีสี่ มีแปด สามเนี่ยมันเป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหมคะนักเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยสามมันเป็นจำนวนเฉพาะ ไม่มีเลขอะไรมาหารมันได้นอกจากเลขสาม นักเรียนอาจจะเอาสามมาหารเลยก็ได้ สามอะไรได้สาม สามหนึ่งสาม สามอะไรได้สี่มีไหม ไม่มี ถ้าไม่มีให้นักเรียนชักสี่ลงมาตามปกติ ตัวไหนหารไม่ได้ชักลงมารอในบรรทัดต่อไป โอเคไหม สามอะไรได้สิบแปด สามหกสิบแปด โอเค แสดงว่าบรรทัดนี้หารได้สองตัว สองตัวก็สองตัวก็ไม่เป็นไร เพราะคอควายใจดี หารแบบไหนก็ได้ ต่อไป <coughs> เหลือสี่กับหก เพราะว่าหนึ่งมันหมดแล้วใช่ไหมคะนักเรียน เหลือสี่กับหก สี่กับหกเป็นเลขคู่ เลขคู่ใช้แม่สอง นักเรียนก็ใส่สอง เหลือหนึ่งแล้ว ชักหนึ่งลงมารอ สองอะไรได้สี่ สองสองสี่ สองอะไรได้หก สองสามหก หารต่อไป ต่อไป สอง มันเป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหม เพราะนั้นไม่มีใครหารมันได้เลย นอกจากตัวมันเอง ใช่ไหมลูก เพราะนั้นก็ใส่สอง ชักหนึ่งลงมา สองอะไรได้สอง สองหนึ่งสอง สองอะไรได้สามมีไหม ไม่มี ชักสามลงมา และสามก็เป็นจำนวนเฉพาะ ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่มาหารได้ นอกจากตัวมันเองก็คือเลขสาม อะไรก็เอาสามมาหาร อ่า หนึ่ง ชักหนึ่งลงมา ชักหนึ่งลงมา สาม อะไรได้สาม สามหนึ่งสาม หมดแล้ว เพราะว่าเตรียมจบได้แล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าเจอหนึ่งทั้งสามตัวแล้ว โอเคไหม เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เขียนเวลาตอบ นักเรียนก็อย่าลืมทบทวนในสิ่งที่โจทย์ถาม คอรนอ เขียนจุดให้ชัดเจนนะ คอรนอของหก แปด แล้วก็สามสิบหก คือ สองคูณสองคูณสอง เวลาตอบก็เหมือนเดิมนะ มีกันสามตัวตรงนี้ นักเรียนไม่ต้อง ไม่ต้องวงกลมให้ครู ครูวงกลมให้ดูว่าคำตอบที่ได้คือเอามาจากตรงนี้ มีสองกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม มีสอง สามตัว แล้วก็มีสามอีกสองตัว ก็คูณสาม คูณสาม หรือ เดี๋ยวคุณครูขอตรงนี้ เพราะว่าพื้นที่คุณครูไม่พอนะคะ หรือ อ่ะ ขอลบนิดนึง อ่ะ อันนี้คือตรงนี้นะ อ่ะ หรือนักเรียนดูเรามีสองกันกี่ตัว มีสอง สามตัวก็เป็นสองยกกำลังสามคูณ มีสามอีกกี่ตัว สาม สองตัวก็เป็นสามยกกำลังสอง แค่นี้เรียบร้อยค่ะ ภาระงานของนักเรียนวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดสองหน้าค่ะ คือหน้า สามสิบ และหน้า สามสิบเอ็ด เมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปส่งให้คุณครูตรวจเหมือนเดิมค่ะ หน้า สามสิบ หนึ่งรูป และหน้า สามสิบเอ็ด อีกหนึ่งรูปนะคะ หากมีข้อสงสัยอะไรยังไงนักเรียนแชทหาคุณครูได้เหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย